กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี แท้ๆทุกท่าน ป้าถือเอารถนะป้า พักเบรกก่อน พบพอกับน้องมินนี่พี่น้อง มามา เออมาเบลมาแม่พึ่ง อืม ไปผู้ มึงดูค่ะ ความลึกนะ
จับตีนไก่ นี่หยังลูก มึงอยากเห็นยังก่อนมึงคือกินดีแท้
อืม
มาสิพาตีลังกาหนึ่งรอบ
เห็นน้องลูก เห็นน้อง เอินพึ่งมันไหม
มาเด้อพ่อ
ไปถือเอากระตาน
แซ่บได้
พูนไปทางหญ้าปะ
มาเด้อแซ่บได้
โอ้จะเอียงแสบได้เลย พึ่งมา มาไปเลย พึ่งมาแม่
พวกมา
ไปยังย่างน้ำเอิญมินบ่อย เออไปเอิญน้ำพึ่งเด้อ โอ้ยแม่จะได้ซื้อได้นะ ไปไปเวลาถือ เฮ้ยถือบ่เบิดเฮ้ย
ไปแน่ไปแน่
พุ่นไปอยู่เนื้อล่มพุ่น ตัวโหนก็แม่ใส่เอาละ แปลงคัน เพราะว่าดินมันเจือนลงในหน้าแห้งก็เลย ขุดดินขึ้นนำ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกคนพี่น้องเอ้ย แปลงทางไหม
รถแป้งบ่
กว้าง ฮะ
รถอันรถแป้งให้บ่หัก
เรียนฝาก
คือบ่คือบ่ ถมเอาเองรถจ้ะ
แปลงทางไหมพี่น้องเอ้ยกว้างมันกว้างกระดักกระโดดกว้างคนเนาะ ที่กระโดด
มันกินเนื้อทีฉันก็เลยจอดเขาให้มัน พอดีลมรถให้มันหอมกว่าเก่ามันกวางแห้ง ไปเฮ้ยโอซะ เฮ้ย เธออย่ามาตะเลหน่อยเลย มามาพี่เนื้อล่มพี่ เอาอันหนึ่งลูกศิษย์มาสู่ทีมงานกิน แล้วก็ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น มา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  เร็วเร็วเร็ว เอาสาดน้ำเอายังเนี่ย ยัง ใส่ เอา ยัดมาจากปูอัน ใส่เพื่องใส่หรอ เออมาจ้ะ ฮะ ย่าเว่าอะไรวะ
ที่ตากแหลกได้ป่ะ
เออ เออนางลงเออ
ไปพ่อพ่อ มาฟัง
เออเพิ่งมาเด้อเพิ่ง
นางมืดหว่าคนหู
เฉะ
ทำแป้งอีนี่
ใส่
อืม
ไหน
เออนางอยู่
ไหน
มาเด้อยาย
นางงูเด้อมูเด้งเด้อ
ตามขับพูด
จะดื้อจะดื้อเดี๋ยวได้
เฮ้ย ตัวจะไปเก็บใช่
ไปแก๊สอยู่
แล่นเลาะอยู่บ่
ทานเหล้า
เออ
โอ้ยมันกระห้องเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกระโดดขาหักอีก
บโดดมันอยากโดด
แล้วเฮ็ดก็มันออกมาทางกระเจ็บ
กินมาผัดหกบ่
อืม
ออกมาผัดหกบาท
ทานรถ
มาพี่น้องมา
โอ้ย ตาย
เอาเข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 าตั้งวงอ้อมไว้บ่ให้มันเข้า
นางลงมันเข้ามาได้ดอกนางลงอีกแล้วนะ
นั่งอ้อมไว้นั่งอ้อมไว้
หมูเด้งนะ
เออ บ่ให้มันเข่าเด้
ยายก็นั่งท่านยาย
หนูหกหนูหก
อย่าดื้ออย่าดื้อ
หนูหกหนูหก
บาดนี้มันบ่ดื้อไปได้ดอกบาดนี้นะ
มือติดบริล่า
หนูหกนี่มันดื้อ
เออล้างมือก่อนล้างมือแล้วจิจับ เบิ่งมือเสียวแล้ว
ลอย
กินอยู่กลางทงพี่น้องเอ้ย
มาล้างมือกับแม่บาดที่ดินนะเบิ่งแน่น่ะ มาล้างมือก่อน มามือล้างมือก่อนอุ้ย
ล้างมือซะก่อนไป
นี่นี่
เดี๋ยวล้างแล้วนี่แล้วป้านี่
กินน้ำน้ำเขานะ
ไปใช้
ล้างแล้วกระตุกน้ำนี่
ไปหามันแหละครับบังโน่เนี่ย
ยินล้างแล้ว โน่บ่กินครับ
โน้ย โตโน่ มากินข้าวปุ้น
อ่าพวกย่อบ่ดื้อ
โอ้ยหมูเด้
เออ บาด
ถามดิ
ครับครับ
โมโห
วางมาเช็ดให้ก่อน
ไม้ร้อยน้ำนะ
ข้าวปุ้นแบบยี่ห้อใช่ไหม
แบบใส่น้ำอีก
จอกก็บ่ได้มาบ่
วางมาเช็ดให้ก่อนอย่าเผาเขา
มาญาเนี่ย จอกนะญาจะกินน้ำ
กระดูก
ห่อใส่น้ำ
เด้ออย่าดื้อ
ผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่
โอ้ยบาดนี้เนาะ ดื้อได้บาดได้ อุ้ย ก็เอาเขามาเลย
เอิ้นมันมาบังโน่ในกินลูกซีดนี่
เออ
ตัวนอกมาเด้อ
ซีด
เด้อ
ไอ้ลูกชิ้น
ปติ้มที่นั่งได้บัดนี้
เออ
ยังมาพึ่งพึ่ง
นั่งทางนี้แล้วควรนั่งใกล้คุณนายคนนี้แล้ว
อืม
เออโอ้ย
เออนั่งรถปะติ้มนั่งรถ
มาอยู่ไหมมามา
ตัวโน่บ่กินซ้ำพี่น้องเอ้ย
ข้าว โอ้ย
ยาวอยู่กลางแดดรถ
อีน้อยอย่าเข้า
ลอง
จะอุ่น
พี่นี่กินตัวเพชรอีกตีนี่ลูกนี่นั่งเลยพึ่งนี่นี่ เอออ่ะ
มา
สบายดี
อันนี้
กินข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นโอ้ยเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
มันหลายแท้
นั่งมือโน่น
ขออนุญาต
ทั้งลูกชิ้นทั้งข้าวปุ้น
นั่งอะไรล่ะ
ห่อหัวไว้
ล้างมือก่อน
ซีดหนึ่งลูกซีดก็มี
มากระดกกระโดดใส่น้องโดก
มา
เจ้า
มันได้ยินบ่จ๊ะ
ตั้งเสียงทั้งกันเฮ็ด
ว่ามันบ่ได้ยินบ่
จักเบิดสิเหาะ
ไปห้องมันดู
เออมาติ้มนะ
เอาเบิด
ติ้ม เดินมาตามขบุนแล้วมีตามขบุนเลย
เนี่ยแต่คืนหมอกันยังดึกเอาเมื่อให้แม่ยังดึกหมอกับคอยคอยเขาไม่ได้กินหมอคอยนอน
จะกินเยอะ
คอยเจ็บหัวเข่า
ให้อยากกิน
กินยาอะไรล่ะกินข้าวแล้วก็เข้ากินอีก
บอกว่าสิใส่น้ำยันเทื่อเราบ่ลูก ไปใส่น้ำ
อืมแค่กวกดูสง่า
มันก็มื้อเช้าก็ได้กิน
อืม
นี่มึงเข้ามา
อืม
บ่ได้เฮ็ด ไผนี่เฮ้ย
น้ำต้องต้องไป
เดี๋ยวเนาะ
อืม น้ำนี่น้ำลูก
แบ่งมาให้ตัวโน่นะ
โน่
เด้อพี่น้องมาเด้อ
น้องเอ้ย
โน่
แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
อะไร
ยากกว่า
ยอด
ต้ม เฉียวตา
บ่ดอก
ไม่ใช่มันจะเนี่ยมันยาวกว่าดอกกระปุนกระดอก มันถึงกระดอกกระเดีย
แล้ว
ไปดีพี่น้อง
น้องกินน้ำ
เดี๋ยวเราชิมนะ
เอาไปกินเด้อครับบ่มีผู้กิน
นั่นน่ะ
เอาคุณอันลูกเอาคุณอัน
ตำคนพี่น้องเอ้ย บ้าตำลายกันไปนี่คือบ่เอิ้นเรามากินนะ นะ อ่าสุด
ให้บ่จิ้มเฮ็ดได้นะ
โอ้ยเนี่ยแบ่งมาแล้วค่ะ
เนี่ยแม่
เด้อเยี่ยม
เออกินเด้อ
แม่จะต้องย่างเลยบ่
อืมแบ่งจะทุกอย่างนะวะ
ทางต้น
แซ่บแซ่บ
มันมันละปน
แซ่บแซ่บแซ่บเนาะ
แซ่บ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 เนาะ <laughs> เออหูจักว่า
แซ่บบ่ แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเนาะมาว่า
ต้มกับเพชรยัง
อืม
ร้อน <laughs> แซ่บแซ่บ
โบ
แซ่บแห้งยังโป้อยู่ไป
โอ้ เอากลางตรงเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ยกโป้ละบ่อยเลย
ยาว
สายสั่งคำเพชรนะคุณนาย
ดอก
อืมมันมีกับเพชรแต่เราน่ะ
เอา
ไอ้เนี่ยทอดคุณนาย
ไอเบลนั่นด้วยนะเอฟซีนะ
แดงไปโตโน่กับเอื้อยก่อน ลาย
ที่ที่
แซ่บแล้ว
เอาเดี๋ยว
เปิดเขา ตัวลงของผมมาพี่น้องเอ้ย ที่บอกเป๊ปซี่
ใจ
ครับ
เสา เสา เสาเสา
ซื้อมันแก้วมาเช้าแซ่บอีเฮ้ยผักแต่มันแก้วเลย
เจ้า
โอ้
มกบ่ปะ
เละแน่จังแซ่
เจ้า
ละลายอีหลีเฮ้ย
ตั้งกับขาว
เมื่อวิขาวที่ตะแหลกอย่างเดียว
กับใจเรื่องแซ่บอ่ะ
ใจเรื่องข้าวปนกัน ใจเรื่องกับมีไก่
บางคนผมบ่มักแต่เดือนแซ่บแต่ขาวเขาว่า
มันมีแต่เช้า
หวาน
มันเบิดจ้ะ
ของวันนี้มันประมาณเลย วันนี้มือแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเหี่ยเบิด
มันมันยาวโพด <laughs> จีบ กินหมดแล้วป่ะ เบิดจ้ะ
นะเนี่ย
เอาผักบกก่อน
มันล้ม บ่มา
หายเรื่อง
ไหม
ใช่ไหม ใช้ใช่ไหม
รับตาได้ปะเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ต้องเสียบไปทางหรอกอ่ะ
ไหม
กับมาหมก ลูกลูกพ่อเนาะ แม่ ไปแม่
ดัมมี่
น้ำไปแม่ นั่งไหม ให้บ่เสร็จไหม มันสิกินข้าวมันยากเนาะแต่ท่านในเพศธรรมสัน <laughs> ย่อกระปุ่นเลยดิ
อืมอืมอืม
นั่นเด้อน้องพก
มาโป๊กมาเด้อ อย่าดอนไปได้หรือเปล่าอย่าดอน
จ้ะ นอนอยู่นอนอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่นนท์
เหี่ยวเบิด
ส่วนหนึ่งเลี้ยนส่วนหนึ่ง เข้าปาก
อืม
มันกระโพดว่าเนาะ งามอีที่กระปุ่นมันกระเฮ
แหม
น้ำเขาบ่แซ่บเจ้านี่เลยบ่ได้กิน
กินเด้อปะลูกชิ้นนี่กินเด้อ แซ่บ
ลมพี่น้องเอ้ย
จะรอดอยู่น้ำของเขาเจ้าเห็ดเจ้า
รอด
เด้นี่ข้าวมัน โอ้ย ตัวมันตักไปนะ
น้ำเจ้าเห็ดนะแซ่บ ว่าอุ้ย น้ำเงินนี่น้ำมันคือสิยังแบบไม่ลอยมาเป็น
ยกมาบะ
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เราแต่หนึ่งจะหลายแล้วเรา
ไปนั่นแน่เหอะ
ขอกับสองคน
ครับมาหน่อย
เขากินแล้ว
ปาดพี่น้องเอ้ยคักขนาดเลย
ปโลมาทางนี้เดี๋ยวมาไปไปไปเอาสักก่อน
อืม
ยกมาว่าเจ้านะจำพ่อมันจู้คนมันจะขับมาได้ เบิ้งเบิ้ง เออ นัดมาไว้ เดี๋ยวน้อยจะยับคารามาสิหลวงบุญเนาะ
ก้อนมูเล็ก
โอ้ยงามขับปุ่นอย่างนี้เนาะ
ได้
ไว้สนิทก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจของคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
มาแซวๆ
ตำกระปุ่นมื้อนี้กินกลางเดินกลางแดนเลยแซ่บจวดจ้าดคือเก่าพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
กินพิงแดด
สบายด
ผู้ดีอุ่น
ี